ครั้งหนึ่ง เมื่อหลายสิบปีก่อน บนผืนป่าอันเงียบสงัดแห่งแดนอีสาน หลวงปู่ฝัน เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดป่าอุดมสมพร ท่านได้ออกธุดงค์เข้าป่าลึก เพื่อบำเพ็ญเพียรตามลำพัง คืนนั้นเอง ขณะที่หลวงปู่กำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ทันใดนั้นเอง เสียงคำรามกึกก้องของเสือร้ายก็ดังขึ้นมาจากความมืด มันปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าหลวงปู่ ดวงตาของมันลุกโชนราวกับถ่านไฟ แต่หลวงปู่หาได้หวาดหวั่นไม่ ท่านยังคงนั่งสงบนิ่ง หลับตาภาวนาพุทโธอย่างแน่วแน่ ทันใดนั้นเอง รัศมีสีทองเรืองรองก็แผ่ออกมาจากองค์หลวงปู่ ปกคลุมร่างของท่านเอาไว้ เสือร้ายตัวนั้นสะดุ้งถอยหลัง มันเหมือนมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ จนต้องล่าถอยหายไปในความมืด แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงแค่นั้น คืนต่อมาหลวงปู่ก็ได้พบกับเหล่าภูตผีปีศาจที่พยายามเข้ามาทำร้าย แต่ด้วยพลังจิตอันแก่กล้า และพุทธคุณที่หลวงปู่ได้ปลุกเสกไว้ สิ่งลี้ลับเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้เลย เช้าวันต่อมาเมื่อชาวบ้านพบหลวงปู่ พวกเขาแทบไม่อยากเชื่อสายตา ร่างของท่านยังคงผ่องใสราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์เฉียดตายกลางป่าครั้งนี้ ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน สะท้อนให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์และพลังจิตอันแก่กล้าของหลวงปู่ฝัน ที่สามารถคุ้มครองท่านจากภยันตรายนานับประการ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ผู้คนศรัทธาในพุทธคุณมาจนถึงทุกวันนี้